ค่ะถามว่ารู้สึกอย่างไรนะคะที่ได้ร่วมโครงการกับ okmd นะคะก็คืออาช่วงแรกก็ก็เฉยๆนะคะไม่ไม่ได้รู้สึกอะไรก็ทำงานไปตามปกตินะคะแต่ว่าอาพอได้เข้าร่วมโครงการตั้งแต่รุ่นที่หนึ่งแล้วก็จนถึงรุ่นที่สองในขณะนี้นะคะก็ทำให้เรารู้ว่าโครงการศูนย์ความรู้กินได้นี้นะคะนอกจากจะเป็นประโยชน์กับเราที่เป็นตัว เค พี แล้วนะคะเพราะว่าเราสามารถที่จะพัฒนาศักยภาพของเราก็คือทำให้เราเป็นคนที่รู้จักใช้กระบวนการในการคิดแล้วก็มีทักษะในการรวบรวมองค์ความรู้ต่างๆนะคะแล้วก็สิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดก็คือสิ่งที่เรารวบรวมมาก็คือเรื่องของอาชีพต่างๆนั้นนะคะก็เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ในจังหวัดของเราค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าความรู้สึกเริ่มแรกก็รู้สึกว่าจะเป็นการเพิ่มพลังงานให้เราเราหรือเปล่านะครับหลังจากเข้าร่วมโครงการแล้วเข้ารับการอบรมแล้วแล้วตั้งแต่เริ่มหลังจากรับการอบรมสิ้นสุดจนถึงปัจปัจจุบันเนี่ย มันจะเป็นแบบว่าสามารถทำให้เราเปิดวิสัยทัศน์ได้กว้างขึ้นนะครับไม่มันไม่เป็นภาระ ที่เพิ่มขึ้นเลยนะครับกลับเป็นประโยชน์กับการทำงานของเรามากขึ้นมากขึ้นครับขอบคุณมากครับ
ก็คือว่ามีความรู้สึกว่าเป็นโครงการที่ดีมากเลยครับ เพราะว่าจะได้นำไปใช้กับการพัฒนาองค์ความรู้ที่มีในห้องสมุด แล้วก็มีในชุมชนนะครับ อ่าเนื่องจากว่าในชุมชนเนี่ยมีมีความรู้เยอะมากครับ แต่ว่ายังไม่มีกระบวนการที่จะมาจัดการความรู้ให้เป็นอ่าสิ่งที่ให้คนที่สนใจได้เรียนรู้ครับผมก็ขอขอบคุณทาง okmd ครับที่ให้โอกาสได้เข้าร่วมโครงการดีๆอย่างนี้ครับขอบคุณครับ
ครับผมสำหรับความรู้สึกนะครับสำหรับการได้รับการได้เข้าโครงการตัวนี้นะครับก็ผมรู้สึกว่าโครงการตัวนี้ดีมากนะครับเพราะว่า นอกจากเป็นการพัฒนาตัวเองแล้วนะครับยังสามารถนำในสิ่งที่เราพัฒนาตนเองนะครับไปใช้กับสังคมและก็ชุมชนและที่สำคัญใช้ในกับด้านในส่วนของหน้าที่การงานที่เราทำปัจจุบันอยู่ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับความรู้สึกนะครับที่ได้เข้าร่วมอบรมตั้งแต่ครั้งแรกที่ที่เชียงใหม่เลยถามว่าตอนแรก รู้สึกดีครับเพราะว่า จุดประสงค์ก็คือการพัฒนาบุคลากรซึ่งเราก็อยากจะเกิดความพัฒนาขึ้นมานะครับก็ รู้สึกดีครับรู้สึกดีดีใจแล้วก็ ที่ดีใจคือว่า มันเป็นการพัฒนาทั้งที่เราหนึ่งคือการได้แลกเปลี่ยนกับกลุ่ม กลุ่มคนอื่นซึ่งซึ่งเราไม่รู้จักเลยเหมือนกับว่าเราเปิดโลกทัศน์ของเราให้มันกว้างขึ้นนะครับแล้วก็ได้เจอความรู้ใหม่ๆที่ที่เราไม่เคยเจอนะครับแล้วก็ได้รู้ถึงกระบวนการ ในการทำงาน เช่นการจัดการกับความคิดจัดการกับความรู้นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะนำไปใช้ในหน้าที่การงานของเราได้อย่างดีครับผม
ค่ะสำหรับความรู้สึกในการเข้าร่วมโครงการกับศูนย์กินได้นะคะระยะแรกเนี่ยจะรู้สึกว่าเป็นภาระมากนะคะรู้สึกว่างานประจำเราก็มีอยู่แล้วอ่ะทำไมต้องให้เราไปร่วมกิจกรรมนี้การเป็น เค พี ที่ผ่านการอบรมของ okmd นี่ค่อนข้างจะหนักนะคะยาวอบรมเป็นปีนะคะงานประจำเราต้องทำแล้วไหนเราจะต้องมาทำอันนี้อีกนะคะแต่หลังจากที่เราได้เข้าไปในระยะระยะแรกแล้วเราผ่านขบวนการอบรมต่างๆแล้วนะคะประโยชน์ที่เราได้รับนี้คุ้มค่าคุ้มค่ากับภาระที่เราได้มีเพิ่มนะคะเราได้สมรรถนะนะคะเรามีศักยภาพในการจัด องค์ความรู้นะคะรวบรวมองค์ความรู้เพื่อนำไปเผยแพร่ซึ่งมีประโยชน์ในในหน้าที่ในงานหลักที่เราได้รับมอบหมายที่ที่เราได้ได้ได้ทำอยู่ในปัจจุบันก็คือห้องสมุดนะคะเป็นแหล่งเรียนรู้เราได้สร้างนวัตกรรมใหม่ขึ้นมาจาก ความรู้องค์ความรู้ของ okmd ที่มอบให้กับเราค่ะ